ปัญญาจริงๆเนี่ยนะคะต้องเห็นกุศลธรรม และอกุศลธรรม นี่ขั้นฟัง ฟังว่ากุศลเป็นธรรมะ อกุศลเป็นธรรมะแต่ปัญญาต้องถึงอีกระดับหนึ่งคือรู้ความเป็นธรรมะของกุศลและอกุศลนั้น ไม่เช่นจะไม่เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงว่าทุกอย่างเป็นธรรมะ เพราะว่าลักษณะของสภาพธรรมะนั้นจะเป็นของใครหรือว่าจะเป็นใครไม่ได้เลยนะคะแต่ก็เป็นสิ่งที่มีจริง เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็รู้จักตัวเองขึ้นหลังเห็นกุศลและอกุศลหลังได้ยินหลังได้กลิ่นหลังลิ้มรสหลังรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ตอบเลยค่ะส่วนใหญ่เป็นอะไรคะ อกุศล เพราะฉะนั้นเราดีหรือไม่ดีแค่ไหน ถ้าเราไม่รู้ว่าเราไม่ดีเราจะละไหมคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่สะสมอกุศลมามากนะคะทรงแสดงอกุศลธรรม ให้รู้ความจริงว่าเป็นเราเองที่มี แล้วก็มีประเภทไหนเนี่ยคนอื่นไม่รู้แต่เราสามารถที่จะรู้ได้ตามอัธยาศัยที่ได้สะสมมา แต่สิ่งที่สะสมมามากนะคะลึกซึ้งด้วยถ้าชาตินี้ยังไม่มีปัจจัยที่จะให้อกุศลประเภทนั้นๆเกิด อกุศลประเภทนั้นๆยังไม่เกิดแต่หมายความว่าไม่มี ยังสะสมสืบต่อเป็นอนุสัยสำหรับอกุศลนะคะใช้คำว่าอนุสัยแต่ถ้าสำหรับทางกุศลก็เป็น อาสยะหรือว่าถ้าเป็นกุศลที่สามารถที่จะกระทำให้ถึงฝั่งได้นะคะก็เป็นบารมี นี่ก็เป็นเรื่องที่เราจะได้เข้าใจสภาพธรรมะว่าเป็นธรรมะยิ่งขึ้น ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะก็ จะไปอยากให้ไม่มีอกุศลทำไงคะก็มีเหตุปัจจัยที่สะสมมาเกิดแล้วควรจะรู้ว่าเป็นธรรมะแต่กลับมีความเป็นเราที่ไม่อยากจะมีและหาทางอื่นที่จะไม่มีซึ่งไม่ใช่การรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนั่นก็เป็นสิ่งซึ่งไม่สามารถที่จะเป็นไปได้อย่างนั้นเลย